สวัสดีค่ะเบอร์ดี้ Chalidy หกแปด ค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะดีก็จะมาทำ react นะคะ เพลงที่หลายๆคนบอกว่าเอ้ยยังไม่ทำ react อีกหรอนะคะ นั่นก็คือเพลงไม่ใช่ของเล่นของ eRAA นั่นเองนะคะ ก็เอออย่างที่ได้ทราบกันนะคะว่าไม่ค่อยว่างจะทำ react เท่าไหร่แต่ก็อยากดูมากๆก็เลยดอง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 คลิปไว้นะคะ วันนี้นะคะทุกคนจะได้ดูคลิป react ของนี่แบบจุกๆไปเลยสามเพลงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีทำเอ่อพูดคุยกันดูโปสเตอร์ จี อี ครั้งที่สี่ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอฝากนะคะ ทุกคนดูคลิปวิดีโอที่จะอัพวันนี้ด้วยนะคะ ดึกแค่ไหนก็พรุ่งนี้ดูต่อได้พรุ่งนี้วันอาทิตย์นะทุกคนนะคะก็เพลงไม่ใช่ของเล่นของ eRAA นะคะ ก็ เป็นเพลงที่ featuring กับพี่แตงโมนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นคุณแตงโม The Voice นั่นเองนะ ซึ่งแบบโอ้ อันนั้นคือตัวแม่ตัวมัมเลยนะพี่แตงโมนะคะ เคยไปฟังสดแล้วแบบโอ้สุดยอดไปเลยนะคะ ในส่วนของเพลงไม่ใช่ของเล่นนะคะ ดี้เนี่ยมีโอกาสได้ไปฟังในคอนเสิร์ต I Original Live สองพันยี่สิบสาม มาแล้วนะคะ แต่ตอนนั้นเนี่ยพูดตามตรงเลยว่ายังไม่ได้ดื่มด่ำกับเพลงสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าในคอนเนี่ยเออเสียงดนตรีค่อนข้างดังนะ หูไม่ได้เคลือบทองเท่าไหร่แบบโอ้ ไม่ค่อยได้ยินเสียงน้องชัดอะแต่เรารู้เลยนะว่าแบบคุยมันได้โชว์เสียงแน่ๆนะคะสำหรับเพลงนี้นะ เพราะฉะนั้นเราวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูกันดีกว่านะจ๊ะว่าเพลงไม่ใช่ของเล่นเนี่ยจะหูเคลือบทองมุ้ยมุ้ยมุ้ยขนาดไหน ไปดูกันเลยค่ะ เออ วู้ ดี
เธอก็แค่คล้ายเจ้าชาย เธอก็แค่คล้ายความรัก เพราะความจริงเธอเริ่มจะเปลี่ยนไป
มีความลูกทุ่งที่ดี
เธอผลักหัวใจฉันไป เหมือนไกวชิงช้าทิ้งไปไม่หันมามอง
น้ำเสียงดีมาก
ฉันเลย
มีลูกคอเล็กๆนี้
ตอนเด็กเล่นพ่อแม่ลูกกัน
โอ
ตอ้นนั้นฉันมีความสุขจัง แต่ชีวิตจริงรับบทเป็นแฟนแสนทุกข์ใจ
ดี โอ้
เวลามารักก็มารักแล้วหา
อื
ย
ม
ก็ปล่อยให้ใครเขาคิดถึง หายเธอคงจะไปอยู่กับคนอื่น แบบนี้ก็ไม่ต้องฝืนมาบอกรัก
โอ้น้ำเสียงดีเลย
จะให้ฉันนั้นเป็นของเล่นหรือว่าเป็นของเธอ
นึกถึงวงนั้นน่ะหนึ่งศูนย์หนึ่งอะเธอ ใครทันบ้างศูนย์ศูนย์หนึ่งอะ
อวดใครใคร เธ ว่าเธอไม่มีใจ แค่มาทำร้ายใจเท่านั้น หรือเธอ
อุ้ยเครื่องดนตรีอีสาน
ถ้าเธอคิดแค่เป็น
ใส่มาในจังหวะที่พอดีเวอร์
ก็ให้ถอยไป ฉันไม่ใช่ของเล่นของใครนะเธอ
เค mix เสียงใช้ได้
เก็บฉันไว้เป็นคอลเลกชันแต่ไม่ใช่คนที่สำคัญขอ
ดี
say goodbye
จังหวะเพลงดีไม่ได้มีความแบบลูกทุ่งจ๋าไปมีความประยุกต์ที่ดี ใส่ดนตรีพื้นบ้านมาได้อย่างแบบเหมาะเจาะพอควรไม่ได้ดูแบบโหเชยเป็นเพลงช้าอะไรอย่างนั้น นะมีความประยุกต์กำลังแบบเข้าถึงได้ง่ายทั้งคนที่เป็นเชิงลูกทุ่งอยู่แล้วหรือว่าแบบว่าเป็นแบบทางฝั่งเราที่แบบว่าเป็นสไตล์ญี่ปุ่นมาแล้วก็มาทางฝั่งนี้นะจ๊ะ
ตอนเล็กๆเล่นซ่อนหาก็ยังหาใครเจอ
อู้ ตัวแม่เวอร์
มาเล่นซ่อนหาเธอก็หายไปนะเธอและคงจะไม่เชื่อใจใคร อีกแล้
เนี่ยมันมีความประยุกต์ที่ดีอ่ะ
วให้จำไว้ใส่จิตใจของตัวเองให้ดีว่าตัวเรามีศักดิ์ศรีของกุลสตรีไม่ใช่ของเล่นของใครนะเธอ
อู้
เวลาเมื่อรักก็เมื่อรักแล้วหาย ก็ปล่อยให้ใครเขาคิดถึง
น้ำเสียงทุกคนน่ะมีความเพราะอยู่แล้ว
เธอคงจะไปอยู่กับคนอื่นแบบนี้ก็ไม่ต้องฝืนมาบอกรักกัน
ท่อนคนสวยท่อน pre-hook
จะให้ฉันนั้นเป็นของเล่นหรือว่าเป็นของ
ที่พี่แตงโมตูอยู่ตรงกลางก็คือเด่นเวอร์ เบาๆแต่แรงมากแม่
เธอว่าเธอไม่มีใจ
ชอบกางเกง
ทำร้ายใจเธอนั้น
กางเกงแบบว่าปักกระดอกมีความสีขาวจากตรงนี้สวย
ถ้าเธอคิดแค่เป็นของเล่น ก็ให้ถอยไป ฉันไม่ใช่ของเล่นของใครนะเธอ
เธอไม่บีบอารมณ์กันก่อนถ่ายอ่ะ
เก็บฉันไว้เป็นคอลเลก
น้องเอิร์ธคือแบบว่าแบบอินมาก
คนที่สำคัญขอ say goodbye
เราต้องบีบ inner กันก่อนนะคะ ว่าเธอจะไปเวอร์ชั่นไหน
คอลเลกชันแต่ไม่รักกันเลยสักวัน ฉันคง ต้องไ
คือแบบคิวน้องเอิร์ธคือแบบขมวดอย่างนี้แล้วอะ ผ้าขวัญสวยมาก แบบ stunning เวอร์ ลด very good
จะให้ฉันนั้นเป็นของเล่นหรือว่าเป็นของเธอ หรือเป็นตุ๊กตามีไว้แค่อวดใคร
น้องอีฟคือแบบ
ใคร
สวยแซ่บมากเลยอะชอบอะ
เธอว่าเธอไม่มีใจ
ตัวแม
แค่มาทำได้ใจเท่านั้น
่
หรือเธอ ถ้าเธอคิดแค่เป็นของ
หุยลดมากคือแบบมีความชอบในการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ การใช้ความผสมผสานระหว่างแบบมันเป็นเพลงช้าเนาะที่มีความป๊อปนิดๆแล้วก็มีเอาดนตรีแบบว่าพื้นบ้านทางอีสานมาใส่อะไรเงี้ยแล้วก็มีความลูกทุ่งมีความแบบเอื้อนอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าปริมาณที่เขาใส่มามันกำลังพอดีพองามนะเพราะว่าวง ของน้องๆ eRAA เนี่ยก็ไม่ได้อีสานจ๋าขนาดนั้นแบบไม่ใช่แบบ original ลูกทุ่งอะเธอเข้าใจใช่ไหมเพราะว่าก็ยังมีสมาชิกที่แบบว่ายังไม่ใช่สายลูกทุ่งขนาดนั้น นะแต่พอแบบเอามารวมตัวกันแบบนี้มันก็จะแบบว่ามีความแบบลงตัวมันเข้าถึงได้ง่ายเออแบบคนที่ไม่แบบไม่ได้ถนัดลูกทุ่งมากมันก็ฟังแบบฟังแล้วมันก็เพลินอะโอ้มันไม่ได้รู้สึกว่าแบบโหเพลงแบบลูกทุ่งอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยหรือทางฝั่งลูกทุ่งเองอ่ะนี่ก็คิดว่าเขาก็น่าจะโอเคในการแบบมันเข้าถึงได้อ่ะมันเป็นเพลงที่แบบฟังกำลังเพลินกำลังดีนะจ๊ะ แต่ว่าเจอมีที่ติก็คือรู้สึกว่าบีฟ inner มาไม่เท่ากันเท่าไหร่นะนะคะก็คือแบบน้องเอิร์ธก็คือแบบโอ้โหแบบอินมากแบบคิ้วขมวดแล้วอะนะแต่ที่เหลือก็ยังแบบนั่งสวยๆมีแบบพี่ออมนี่มีตาซึมๆบ้างพาขวัญนี่ก็มีความซึมๆแต่ยังสวยอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ชอบลุคพาขวัญวันนี้มากสวยมากสวยมากลุคสวยแบบสวยสวยแบบสวยนะน้องอีฟเนี่ยเป็นหนึ่งคนใน บี เอ็น เค ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย มีความคล้ายๆออนคือมีความสวยสง่าแล้วก็มีความเซ็กซี่ในแบบที่ออกสื่อได้อะเออเธอเข้าใจใช่ไหมว่าแบบเออความ บี เอ็น เค มันต้องน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเออแต่พอเป็นอีฟเราจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยคนเนี้ยตัวแม่ตัวหม่ำมาเซ็กซี่ได้เลยเราแบบรู้สึกประทับใจแล้วแบบเอาเลยลูก เซ็กซี่ไปเลยอย่างเงี้ยเออเราจะชอบมากนะคะ เสียดายในส่วนของจีจี้แพนเค้กแล้วก็พี่ออมคือสามคนเนี่ยรู้เลยแหละว่าไม่ได้ถนัดลูกทุ่งขนาดนั้นนะ เอ่อแต่ว่าเนื้อเสียงอะมีความเพราะมากคือเป็นคนที่เนื้อเสียงหวานละมุนแล้วก็คือแบบฟังสบายมากๆนะถึงแม้จะไปในทางเชิงลูกทุ่งขนาดนั้นไม่ได้แต่ก็อยากให้ผลักดันเพราะว่าจริงๆแล้วคือน้องร้องเพราะมากแกนะก็ฝึกกันต่อไปนะคะในซิงเกิลต่อๆไปก็อยากจะเห็นสามคนนี้มีบทบาทในการร้องเพลงลูกในเชิงของความเป็นลูกทุ่งเพิ่มขึ้นมากกว่านี้อีกนะจ๊ะ สำหรับชีพี่แตงโมก็คือมาท่อนเดียวจุกๆแล้วก็คือแบบโอ้โห ชนะไปเลยตัวแม่ ก็คือแบบอันนี้คือแม่ของเพลงนี้นะ แล้วก็มีลูกๆนะคะลายล้อมพี่ Tangmo อยู่นั่นเองนะจ๊ะ ก็เป็นกำลังใจให้ eRAA ต่อไปนะคะทำต่อเธอเพราะว่าเพลงพวกแบบเพลงสไตล์แบบลูกทุ่งหมอลำอะไรอย่างเงี้ย มันเข้าถึงได้อะเออฉันก็อยากให้แบบทาง ไอ อาร์ นะคะสนับสนุนน้องๆแล้วก็ทำเพลงให้น้องๆเยอะๆนะพอเพลงมันน้อยอะมันเอาไปตามพื้นที่ต่างๆได้ยากคือต้องมีเพลงเยอะๆเข้าใจไหมแอร์เออมันถึงจะได้ขายได้นะจ๊ะก็เป็นกำลังใจให้ eRAA กันต่อไปนะคะ ก็ถ้าเกิดใครนะคะมีข้อมูลอะไรอยากบอกนะหรือว่าอยากจะคอมเมนต์พูดคุยอะไรก็คอมเมนต์มาไว้ได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวดีจะไปพูดคุยด้วยนะคะถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ดีด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะเวลาที่ดีอัพคลิปวิดีโออะไรมันก็จะได้แจ้งเตือนไปที่ทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะฝากติดตามด้วยค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย